สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เก๋สายใยธรรมในช่องอุษานาคีกันอีกแล้วนะคะ ค่ะมีท่านผู้ชมทางบ้านสอบถามเข้ามานะคะ อาจารย์เก๋ก็จะมาตอบคำถามนะคะ ให้ได้เข้าใจแล้วก็รับทราบนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านได้สอบถามเข้ามาว่า ฟังคลิปอาจารย์แล้วรู้สึกเศร้าค่ะ อยู่อยู่ก็ร้องไห้ อาการที่อาจารย์พูดมาเคยเป็นและทรมานมากค่ะ ตัวร้อนจนนอนไม่ได้ ปวดหลังเหมือนหลังจะหัก ไม่มีกระดูก ปวดกระบอกตามาก ปวดหัวปวดขมับไม่ได้เป็นบ่อยๆนะคะ แต่มีนานๆทีทรมานมาก ตอนนี้อายุ สามสิบสี่ แล้วยังไม่มีคู่ค่ะ อยากมีคู่ค่ะอาจารย์ ขอบคุณที่ได้ผ่านมาเจอคลิปอาจารย์ อยากคุยกับอาจารย์มากๆค่ะ ขอบคุณคลิปดีๆค่ะ สิ่งที่ ได้สอบถามเข้ามานะคะ ก็คือ ทำไมเราถึงมีอาการเศร้าเวลาฟังคลิป หนึ่ง อาจจะเกิดด้วยจากการเราได้ฟัง ที่อาจารย์ได้เล่าไปแล้วโดนใจหรือสื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือกายทิพย์ที่อยู่ในตัวเรา เขาฟังแล้วเขาโดนใจเขารู้สึกเศร้าขึ้นมาในการที่ได้รับฟัง แล้วก็ ร้องไห้ บางครั้ง ก็บางครั้งก็อาจจะปลาบปลื้มปิติ บางครั้งก็เกิดอาการเศร้าเพราะว่าหนึ่งได้ฟัง เมื่อได้ฟังแล้วมีสิ่งที่กระตุ้นแล้วทำให้เราโดนใจนะคะ หรือจิตภายในเขาโดนใจค่ะ ก็ทำให้มีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้ แต่ส่วนใหญ่ แต่ส่วนใหญ่หลายๆท่านก็จะเกิดอาการปิติปลาบปลื้มที่ได้รับฟังน้ำตาก็จะไหลนะคะ แต่ส่วนน้อยที่จะมีอาการเศร้าและเสียใจ เนื่องด้วยอาจจะมีอะไรที่อาจารย์ได้พูดไปในคลิป แล้วไปโดนใจแล้วทำให้กายทิพย์ภายในหรือจิตภายในของเรา รู้สึก ในเหตุการณ์หรือในสิ่งที่อาจารย์พูดไปในขณะนั้นแล้วทำให้เรา ระลึกถึงความหลังแล้วทำให้เกิดอาการเศร้า แล้วร้องไห้ได้นะคะ เพราะส่วนใหญ่อาการเหล่านี้ก็จะเกิดกับกายทิพย์พญานาคที่มีคู่ติดตามมาแต่อดีตชาติ อาจจะตามมาเจอแต่ยังอยู่ในรูปแบบของ เป็นสื่อของกายทิพย์ที่อยู่ในอีกภพภูมิหนึ่งที่มาเจอเรา แล้วก็เมื่อได้ฟังแล้วก็มีอาการเศร้าที่ไม่สามารถที่จะอยู่กับเรา ร่วมเป็นคู่รักได้ในบางคู่นะคะ ในในบางท่านที่มีอาการเหล่านี้ที่เกิดขึ้นค่ะ แต่บางท่านก็เกิดความเศร้าปิติในการได้รับฟังก็เกิดขึ้นได้นะคะ ด้วยการกระทบในทางจิตค่ะ อ่ะ แล้วก็ทำไมถึงอาการถึงเกิด ทั้งหมดที่ได้เล่ามาที่เราได้รับฟังก็เพราะว่า เรามีอาการของสายญาณพญานาค เราก็จะมีการรับรู้ว่าเวลาพญานาคสัมผัสหรือกายทิพย์ที่เกี่ยวกับพญานาคของเราก็จะทำให้เรามีอาการเกิดขึ้นทรมานปวดเบ้าตาปวดหลังทรมานหายใจไม่ออกไม่อิ่มหัวใจเต้นเร็วเหมือนเราจะหัวใจวายหรือน็อกตรงนั้นเลยก็ได้นะคะ พยายามตั้งสติแล้วก็หายใจ ลึกๆช้าๆแล้วก็ท่องเดินธาตุกสิณไฟครอบแก้วแล้วก็แผ่เมตตาถวายหรือระลึกบอกกล่าวท่านก่อนได้นะคะขอเปิดทางด้วย แผ่เมตตาปฏิบัติตรงนั้นเลยก็ได้หรือปฏิบัติพุทโธในใจแล้วก็แผ่เมตตาระลึกบอกกล่าวอาการก็จะค่อยๆเบาเป็นปกติหรือถ้าใครอยู่บ้านมีอาการมากก็สามารถเข้าไปในห้องพระสวดมนต์สมาธิอุทิศถวายบุญก็เบาลงเร็วนะคะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือท่านใดที่มีคู่พญานาคติดตามมาแต่อดีตชาติหรือได้เคยตกลงกันไว้ว่าจะเป็นคู่ติดตามกันไปในทุกภพทุกชาติทุกหรือจะเป็นคู่ติดตามกันไปในทุกภพทุกชาติทุกภูมิก็จะทำให้เรามีคู่ยากนะคะเพราะว่าด้วยจิตที่เคยระลึกสัญญาต่อกันมาสายญาณพญานาคบางท่านอาจจะไม่มีคู่เลยในณปัจจุบันชาติ อาจจะ ด้วยเหตุใดๆก็ดีที่ด้วยความผูกพันในกระแสจิตที่ติดตามกันมา ด้วยเป็นการรอคอยกันถ้าท่านยังไม่ได้มาเกิดก็อาจจะไม่มีคู่ในปัจจุบันชาติจนกว่าจะได้ตั้งจิตหรือตามกันมาเจอได้ระลึกบอกกล่าวต่อกันนะคะ บางท่านก็สามารถติดต่อสื่อสารกับท่านได้ก็จะได้สื่อสารแล้วก็อยู่ ด้วยความเป็นทิพย์นะคะเหมือนเขาที่เขาเรียกว่ารักข้ามภพนั่นเองค่ะสามารถติดต่อสื่อสารเข้าใจกันแต่ถ้าบางท่านเคยปรึกษาเข้ามานะคะว่า เรามีสายญาณพญานาคที่เป็นคู่ติดตามมาเราจะทำยังไงที่เราอยากจะมีคู่ณปัจจุบันชาติเพื่อจะได้ดูแลดูแลกันไปณช่วงที่เราเกิดเป็นมนุษย์ ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะวิธีง่ายๆคือ วิธีง่ายๆนะคะก็คือ ระลึกบอกกล่าวให้ท่านรับทราบขอพรท่านว่าเราอยู่ในคนละภพคนละภูมิลูกลูกหรือ น้องหญิงรับทราบแล้วว่าพระองค์ติดตามมาเป็นคู่บารมีติดตามกันมาน้องหญิงขอพรให้เสด็จพี่เลือกคู่ให้น้อง ให้เลือกคู่คนที่ใช่และดีหรือเป็นสายญาณของพระองค์ท่านหรือเป็นกายทิพย์ของพระองค์ท่าน ได้ นำมาให้น้องแล้วก็ได้ครองคู่กันอยู่ในโลกมนุษย์ได้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลอยู่ครองคู่กันไปดูแลกันไปอย่างมีความสุขตลอดในชีวิตนี้ณปัจจุบันชาติ ขอพรพระองค์ท่านเมตตา ด้วยเจ้าค่ะแค่เราระลึกประมาณนี้หรือจะทำนองนี้หรืออาจจะสามารถระลึกที่ มากกว่าอาจารย์ก็ได้นะคะให้ซึ้งถึงใจของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านก็จะจัดสรรให้เราเองนะคะท่านก็จะดูให้เราว่าคนไหนที่เหมาะสมหรือที่ท่านแยกกายทิพย์มาแล้วท่านก็จะเรียกมาให้เร็วขึ้น ถอดจิตแยกกาย นะคะก็จะ ให้เราได้พบเจอแล้วก็ได้คู่มาณปัจจุบันชาติหลายคนที่ได้ปรึกษาแล้วอาจารย์แนะนำเขาก็สามารถมีคู่ได้นะคะค่ะแต่เราก็ต้องขอทุกวันนะคะบางท่านขอจนเป็นปีขอทุกวันก็ได้คู่มาบางท่านก็ขอไม่นานเดือน สองสาม เดือนหรือครึ่งปีก็ได้คู่นะคะ ขอให้เราตั้งใจแล้วก็ระลึกบอกกล่าวด้วยความจริงใจออกมาจากใจของเรา แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติสร้างบารมีถวายท่านเพราะเหล่าสายญาณพญานาคส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นมาปฏิบัติ เพื่อการบรรลุในปัจจุบันชาติ ในอดีตส่วนใหญ่พญานาคเขาบำเพ็ญเพียรมาเยอะเป็นหมื่นๆชาติ เป็นพันๆชาติ เป็นหลายร้อยชาติ เมื่อได้ตั้งจิตมาเกิดใหม่ ก็ส่วนใหญ่จะขอมาเพื่อการบรรลุณปัจจุบันชาติ คนส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันชาติก็ ต่างมุ่งเน้นคือ ปฏิบัติเพื่อขอพรให้สำเร็จณปัจจุบันชาติและต่อไปในยุคพระศรีอานนะคะ หรือพระศรีอริยเมตไตรให้บรรลุในชาตินั้นค่ะ ก็เป็นการดีของเราที่ได้มาเกิดในยุคนี้ เราก็จะได้ทราบว่าสายญาณพญานาคที่มาเกิดในยุคนี้มีกันเยอะมากที่ได้มุ่งเน้นคือตั้งจิตตั้งใจที่จะมาเพื่อการบรรลุและก็เสริมส่งพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง มาเพื่อการปฏิบัติธรรมนะคะค่ะ ก็เช่นกันว่าเป็นคำถามที่มีประโยชน์นะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบแล้วก็มีวิธีแนวทางแก้ไขไปด้วยนะคะค่ะ อาจารย์ก็ได้ได้ตอบไว้ในหลายคลิปหรือสอบจิตก็สามารถเข้าฟังได้นะคะ เรื่องอาการพญานาครวมอาการพญานาคเกี่ยวกับพญานาค ในส่วนต่างๆที่อาจารย์ได้ลงไว้สามารถเข้าค้นดูในคลิปได้นะคะ มีเยอะอยู่นะคะที่ได้ลงไว้เกี่ยวกับ สายญาณพญานาคนะคะ